สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่แวะเวียนกันเข้ามาดูแนวทางของหวยลาวนะคะ รอบนี้เป็นชุด 2 ตัวบนนะคะ วันที่ 29 ตุลาคมนะคะ ก็ใครที่ผ่านเข้ามาดูนะคะ ก็สามารถกดติดตามช่อง กด Subscribe ช่องได้เลยนะคะ เวลาที่เราลงสูตรเนี่ย คุณจะได้เห็นสูตรก่อนนะคะ เราก็จะพยายามลงการคำนวณให้ทุกงวดนะคะ ถ้าไม่ติดอะไรก็จะลงให้ตลอดเลยนะสำหรับใครที่กดกระดิ่งเนี่ย คุณก็จะได้รับการแจ้งเตือนนะคะ ว่าเวลาเราลงสูตรหรือลงคลิปใหม่ๆ คุณก็จะได้เห็นนะคะ เพื่อเอาไว้เป็นแนวทางในงวดต่อๆไปนะคะ หวยลาวของเราเกิดจากการคำนวณตัวเลขย้อนหลังนะคะ เพื่อเอาเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เป็นการฟันธงหรือว่าแบบว่าตัวนี้มันต้องถูกแน่ๆนะคะ เพื่อเอาไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ชุดนี้เป็นตัวเลข 2 ตัวบนนะคะ ประจำงวดวันที่ 29 มีสูตร 2 สูตรนะคะ ก็จะมีหลักแรกใช้หมื่นคูณ3บวกพันบวกหน่วยบวก8 สูตรที่ 2 ใช้เยอะหน่อยนะคะ ก็จะเป็นหมื่นบวกร้อยบวก10คูณด้วย2บวกหน่วยคูณด้วย2บวกด้วย5นะคะ เอามาให้ดูในรอบนี้ 3 งวดเหมือนเดิมเลยนะคะ ในรอบของวันที่ 29 เริ่มที่ตัวแรกนะคะ หลักหมื่นคือเลข 4 นะ 4คูณ3ได้ 12 บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักหน่วย บวกด้วย 8 2บวก2ได้ 4 4 บวกด้วย 8 เท่ากับ 12 นะคะ 2 บวกกับ 8 ได้เท่ากับ 10 สูตรที่ 2 หมื่น บวกร้อย บวก 10 คูณด้วย 2 บวกหน่วยคูณด้วย 2 บวกด้วย 5 เราขอย่นเนาะตัวเลขที่เป็นตัวคูณนะคะ อย่างเลขหลัก 10 คือเลข 6 คูณ 2 ได้ 12 หลักหน่วยเป็นเลข 8 คูณ 2 ได้ 16 นะคะ จะได้ไม่งง 4 บวก 2 ได้ 6 6 บวก 2 ได้ 8 8 บวก 6 ได้ 14 4 บวก 5 ได้ 9 งวดแรกที่เราคำนวณได้นะคะ ก็คือเลข 09 นะ วันที่ 19 ผลออกมาเป็นเลข 09 ตัวต่อไป หลักหมื่นคือเลข 9 คูณ 3 ได้ 27 หลักพันนะคะ หลักหน่วยรอบนี้คือ 9 บวกด้วย 8 7 บวก 3 ได้ 10 10 บวก 9 ได้ 19 9 บวก 8 ได้เท่ากับ 7 สูตรที่ 2 หลักหมื่น บวกด้วยหลักร้อย หลัก 10 คูณด้วย 2 หลักหน่วยคูณด้วย 2 บวกด้วย 5 9บวก8ได้17 7บวกกับ8ได้เท่ากับ15 5บวก5ได้เท่ากับ10นะคะ ตัวเลขวันที่21ตุลาคมหายไปเดี๋ยวเติมให้เลย มาแล้วนะคะ7 2 0 7 2ตัวท้ายคือเลข07เราได้70นะคะเป็นตัวเลขตัวกลับนะสำหรับชุดวันที่21งวดต่อไปนะคะ ใช้เลข หลักหมื่นคือเลข8คูณ3ได้24หลักพันนะคะเป็นเลข7หลักหน่วยเป็นเลข7บวกด้วย8 4บวก7ได้11บวก7ได้18 8บวก8ได้16สูตรที่2นะคะหลักหมื่น บวกด้วยหลักร้อย หลัก10คูณด้วย2หลักหน่วยคูณด้วย2บวกด้วย5 8บวก2ได้10 10บวก4ได้14 4บวก5ได้เท่ากับ9ได้เป็นเลข69 22ตุลาคมออกเป็น96นะคะเรามีตรง1งวดแล้วก็โต๊ด2งวดนะคะ ถ้านับสถิติของ2ตัวบนชุดนี้มีย้อนหลังให้ดู4งวดนะไม่ได้แจ้งเนาะ4งวดนะคะเริ่มคำนวณ15ตุลาคมก็คือ4งวด ต่อไปนะคะเราใช้หลักหมื่นคือเลข7คูณ3เป็น21บวกด้วยหลักพัน หลักหน่วยบวกด้วย8 1บวก9ได้10 10บวก6ได้16 6บวกกับ8ได้เท่ากับ14สูตรที่2เป็นหลักหมื่น บวกด้วยหลักร้อย หลัก10คูณด้วย2หลักหน่วยคูณด้วย2บวกด้วย5 7บวก9ได้เท่ากับ16 6บวก8ได้14 4บวก2ได้6 6บวก5ได้11ได้เป็นเลข41นะคะ26ตุลาคม2ตัวท้ายออกเป็น41เราได้ตัวตรงนะคะสำหรับในรอบนี้ มาดูงวดวันที่26ตุลาคม หมื่นคือ1คูณด้วย3บวกด้วยหลักพันนะคะคือ6หลักหน่วยเป็นเลข1บวกด้วย8 3บวกด้วย6เท่ากับ9 9บวก1ได้10 10บวก8ได้18ตัวที่2ใช้หมื่น บวกด้วยร้อย บวกด้วยหลัก10คูณด้วย2หลักหน่วยคูณด้วย2บวกด้วย5 1บวก3ได้เท่ากับ4 4บวก8ได้12 2บวก2ได้4 4บวก5ได้9นะคะ มันใช้5หลัก ใช้4หลักนะคะมันจะเยอะก็จะได้เป็นเลข89ซึ่งถ้าเราดูย้อนหลังตัวเลข89นะคะสถิติที่เรานำมาให้ดูของชุดนี้เป็น4งวด ได้งวดแรกเนี่ยตรงนะคะแล้วก็2งวดตรงกลางเนี่ยเป็นโต๊ดแล้วก็มาตรงอีกทีคืองวดวันที่22นะคะที่เป็นแนวทางของวันที่26เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าจะเผื่ออีกสักชุดก็คือจะเป็นเลข98นะคะไม่เยอะสำหรับสูตรนี้ชุดเดียวนะคะ89แล้วก็98มีตัวเลขกับสูตรให้ดูย้อนหลังนะคะก็เอาไว้เผื่อเป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะคะสำหรับวันที่29 ตุลาคมนะคะหวยลาววันจันทร์ค่ะสำหรับในรอบนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ